One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของ ขึ้นปีใหม่เนี่ยหลายท่านก็ได้ฉลองกันอย่างมีความสุข
ครับ
แต่ก็มีบางอาชีพนะครับที่เขาไม่ได้ไปเฉลิมฉลองอะไรกับใครเพราะเขาต้องทำหน้าที่เพื่อประชาชนทั้งหมดนะครับซึ่งอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับที่จะก้าวสู่ศักราชใหม่วันปีใหม่หลายคนได้กลับบ้านเพื่อไปฉลองปีใหม่กับครอบครัวนะครับแต่ว่าคนที่เป็นทหารแล้วก็เป็นตำรวจกลุ่มหนึ่งไม่เคยได้กลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้เลยนะครับพวกเขาต้องคอยดูแลความปลอดภัยของประชาชนโดยเฉพาะทหารในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนทางภาคใต้ สิ่งเดียวที่เขาทำได้ในช่วงปีใหม่นี้ก็คือการสื่อสารบอกผ่านความรักความห่วงใยถึงครอบครัวครับ
ท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุบริเวณจุดตรวจเส้นทางสาย สี่หนึ่งศูนย์ บ้านพงยือไรหมู่ที่หนึ่งตำบลบันนังสาเรงอำเภอเมืองยะลาทหารจากหน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งหกจังหวัดยะลาปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบให้กับพ่อแม่พี่น้องชายแดนใต้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ภารกิจทหารหาญจากภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มาประจำการชายแดนใต้แห่งนี้ทำให้พวกเขาไม่ได้กลับไปร่วมฉลองกับครอบครัวแม้จะคิดถึงครอบครัวแทบขาดใจ จ่าสิบเอกนันทวัฒน์พลสาลีปฏิบัติหน้าที่รั้วของชาติร่วมกับเพื่อนทหารตั้งด่านตรวจรถยนต์และรถจักรยานยนต์ในพื้นที่จึงถือโอกาสเพียงเล็กน้อยนี้อวยพรปีใหม่ให้กับครอบครัว
วันดิถีขึ้นปีใหม่ก็ขอให้ครอบครัว ของกับผมและพี่น้อง ประชาชนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ทุกๆคนนะครับ
ช่วงเวลาดีๆของการเริ่มต้นศักราชใหม่คงไม่มีความสุขใดเท่ากับการพูดคุยกับคนที่รักและครอบครัวเพื่อคลายความคิดถึงที่ยังไม่มีโอกาสพบหน้า
หยกจ๋า ทำไรอยู่ลูก ทำไรอยู่ อันนี้ไม่สนใจพ่อเลยอ่ะ
เสียงเจ้าเจ้าจากปลายสายโทรศัพท์ช่วยให้ทหารที่มีลูกน้อยคลายความคิดถึงลงได้บ้าง
ปีใหม่ปีนี้เดี๋ยวพ่อจะรักษาเป็นชีวิตไปหาลูกเด้อ
ระหว่างพักปฏิบัติหน้าที่ เราจึงได้เห็นภาพทหารใช้เทคโนโลยีสื่อสารแบบเห็นหน้าพูดคุยกับครอบครัวแทบทุกระยะ
ปีใหม่ปีนี้เดี๋ยวพ่อจะรักษาไปชีวิตไปหาลูกเด้อ เสร็จงานเดี๋ยวพ่อจะรีบไปหา
ปีใหม่นี้หลายคนเลือกที่จะอยู่พร้อมหน้าครอบครัวแต่ทหารกล้าเลือกที่จะอยู่แนวหน้าเพื่อรักษาความสงบและปกป้องชาติไทยเพื่อให้แนวหลังรวมถึงครอบครัวของพวกเขา ปลอดภัยและมีความสุข
One News ตรงไปตรงมา